มาเฮาก็จัดเลยเนาะ ดอกเจียวแดงบ่
ขาวจ้า
งามเนาะ พอดีปลู อีกหนึ่งดอก เอาก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนคือเก่าครับผม บรรยากาศป่าผักหวานป่าดอกกระเจียวคือเก่าครับ มานำกันสองคนคือเก่า มื้อนี้ก็สาวมุ้ยครับผม
สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วจ้า เก็บผักหวานจ้า ดอกกระเจียวพร้อม มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกันอยู่ในป่านี่แหละ
ว่าแล้วก็ลุยเลยเนาะ
จ้า
มาฮอดก็ลุยเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มื้อนี้ฟ้าวออกฟ้าวกลับคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น มันแดดออกแล้ว
เอา จังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันครับผม นะ
ฮักซะเลย เอา
อย่างสวยเลย
ดอกกระเจียวแดงพี่น้อง งามเนาะ หมดโคนเลยพี่น้อง สวยคัก ดอกกระเจียวแดง ป่านี่สิมีแต่ดอกกระเจียวแดงเด้อจ้า ขาวกับมันบ่ค่อยหลาย เฮ็ดจั่งใดสิให้มันได้งามๆ นี่ สิเอาให้ได้ขาอ่อนๆมาลวก
อุ้ย สวยเลย ขาใหญ่ดีเนาะ
ขาใหญ่ตัวนี้มันเลยเอาขึ้นยาก สวยๆเลยจ้า อยากเกิดอยู่ <laughs> แต่ว่ากะดันเกิดจนได้ ฝนบ่ถืกก็ได้
กำลังงาม อึบ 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 โอ้ย
ขาดซ้ำ โอ้ย เสียดายเด้
ถือว่าต้องเอาขาให้ยาวที่สุดเลย
แม่น เพราะว่าขามันอ่อน
เออ ถ้าสั้นมันบ่งามเนี่ย
ขาบักใหญ่เลยนะ
ดึงบ่นี่ ยก ยก เออ
โอ้ย เสียดายเด้ ดอกแดงๆ สิบ่มันขาดได้ดอกนี่นะพี่น้องเอ้ย มันดอกอ่อน
งามเนาะ
งามจ้า
กระเจียวแดง สวยๆงามครับพี่น้องครับ
โอ้ย
เอ้ย สวยงามครับ
สวยๆงาม ได้ยาวเท่าใดคัก ขามันอ่อนเด้ อ่อนๆ แล้วก็หวานๆ
เออ สวย
ได้หมดโคตรหมดเหง้าหมด งามเนาะ
สวย
ดอกนี้งามๆ เลยพี่น้อง ก้านใหญ่คัก นี่ ตีนงัว ตีนงัวเหยียบ อึ๊บ สะใจคักก้านมัน มันอยู่ต้นหญ้านี่แหละ อันนั้นเนี่ย งามค่ะดอกนี่ ไข่ใหญ่
โอ้ ได้ไข่เนาะก็ได้เนาะ ใบตองเขียวๆ ก็ยังมีไข่อยู่ นี่ฮังนี่มันตายหมดแล้วนี่ใบตอง นี่ฮังนี่
ตอนบ่มีมดไต่ ก้านใหญ่เนาะ
เบิ่งเนาะ
สวยๆ จ้า
โอ้โห งามเนาะ สวย ต่อเนื่องเลย นี่สุดๆ นี่ ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้ กำใหญ่
กำหนึ่ง งามจ้ะ สีฟ้าฟ้าสวยงามมากเลย กำลังออกหน่อที่สอง ตัดถิ่ม
โอ้ย สวยงามครับ
ไป เอาดอกขาวดอก
ไป เออ แดงเลย
โอ้ย อันตีนงัวตีนควาย เออ เสียดายดิ
สวย
ดอกสวยๆ ตีนยาวๆ งาม งามค่ะ
โอ้ย
งามค่ะ
เอามาชมผลงานของมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็อลังการกันเลยพี่น้องเลย เบิ่งๆ
สวย
สวยๆ ผักหวานก็ได้คือเก่า ดอกกระเจียวก็ได้คือเก่า ทั้งแดงทั้งขาวพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่
ดอกกระเจียวขาวจ้า ผักหวานก็หลายจ้า น่ะ ผักหวานงามค่ะ เอามาจนหมดโคตรหมดเหง้า
อ๋อ มี
สะออนคักเนาะ
ใบมันยังอ่อน แต่ก้านมันอาจสิแข็ง ก็บ่เป็นหยัง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
หาเอาแต่แบบแดงๆ เลย
เน้นแดงเนาะ
เน้นแดงจ้า แล้วก็อ่อนๆ อวบๆ นี่ กินกับป่นหวานจ่วยๆ ก้านมันได้
หวานจ่วยๆ บ่
แม่น
<laughs> ปานมะกล้วยเนาะ
ก้านใหญ่พร้อมกัน
ก้านใหญ่งามอยู่
ก่อนจะออกจากป่าก็ได้อยู่ประมาณสามดอก สี่ดอกเนาะ มีแต่ดอกงาม
ๆ เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ มื้อใหม่ก็ว่ากันใหม่ งามครับ งามงามงาม กินก็แซ่บเด้อ กระเจียวนี่ ฝนยังบ่ตกใส่เนี่ยบ่ต้องห่วง
มันบ่แยะพี่น้อง
แซ่บเป็นแซ่บ
อันหลักๆ ก็คือมันบ่แยะ เพราะว่ามันบ่ทันถืกฝน
วันนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อใหม่ว่ากันใหม่ครับผม